กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบรีวิว part ที่ 1 หรือว่าพรีวิว HONOR 200 และ 200 Pro นะครับ รุ่นนี้เปิดราคามาได้เล่นมาก ต้องบอกว่าผมเนี่ยทำพรีวิวหลังรีวิว ก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเลย แต่จะมาให้ดูกันนะครับ แกะก่อนแล้วกัน คือผมรีวิว HONOR หลายตัวเนี่ย มันจะมีแบบซอฟต์แวร์ไม่เสถียรบ้าง อย่าง Honor Magic 6 Pro เนี่ยกล้องมันยังไม่เสถียรบ้าง ถ่ายวิดีโอแล้ว Dynamic Range มันยังเก็บได้ไม่ดีมาก อะไรพวกนี้ไม่รู้ว่าอัปเดตมาแล้วมันจะแก้ได้เท่าไหร่แต่ว่าตัว 200 และ 200 Pro เนี่ยคือซอฟต์แวร์ที่ให้มาตอนนี้ที่ผมรีวิวเลยคือดีมาเลยกล้องก็เทพมากคือผมเรียกว่าถ้าเป็นกล้อง 200 Pro เนี่ยสามารถที่จะถ่ายเทียบกับพวก Xiaomi 14 Ultra ได้เลยแบบโหมดขาวดำแต่ว่าเรื่องโทนสีที่คุณชอบนะว่าคุณจะชอบ Leica ที่เป็น High Contrast ไหมหรือเป็น Leica ที่เป็น Natural แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Harcourt นะ Harcourt เนี่ยเป็นสตูดิโอของฝรั่งเศสที่เมืองปารีสสตูดิโอเนี้ยประสบการณ์มากกว่า 80 ปีนะครับคือถ่ายรูปมาเนี่ยทั้งหมดเลยพวกกษัตริย์ราชินี นักเตะดังๆ ดาราฮอลลีวูดทั่วโลกเนี่ยเขาชอบถ่ายสตูนี้มากคือเขาจะมีการจัดไฟจัดสีแสงพิเศษมากทุกกระบวนการเนี่ยใช้เวลา 2 ชั่วโมงในการถ่ายภาพ ซึ่ง 2 ชั่วโมงเนี่ย Honor บอกว่ามันนานไปเรามาในโทรศัพท์เนี่ยเรามีทีม R&D ของเราเนี่ยขอแค่แชะเดียวพอแชะเดียวใน 9 ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะ 9 ขั้นตอนเนี่ยก็จะมีขั้นตอน inspection นะครับมีขั้นตอน ambient light contour light นะครับเป็นแบบแสงไฟ contour แล้วก็แสงไฟหลัก catch light แล้วก็การถ่ายภาพ Photoshop นะครับแล้วก็หลังจากการถ่ายปุ๊บก็จะเป็น skin retouch ก็คือการทำสีผิว retouch สีผิว แล้วก็การ retouch สไตล์นะครับแล้วก็การทำเงาขึ้นมานะคือ 9 ขั้นตอนแช่เดียวแล้วประมวลผลอีกแป๊บหนึ่งก็จะได้ภาพที่ดีมากๆแล้ว นี่คือสีของ Honor จะวางขายต่างกัน ถ้าเป็นตัว 200 เนี่ยจะวางขาย 3 สี ถ้าเป็นตัว 200 Pro เนี่ยจะวางขาย 2 สี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมองแวบแรกเลยตัว 200 เนี่ยผมคิดว่าเป็นตัว 200 Pro ด้วยซ้ำคือมันสวยนะ ซึ่งตัว Pro มันจะเป็นสีผิวแบบว่า anodize แบบด้านๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนลายหินอ่อนก็จะต่างกัน ซึ่งมันก็จะลดรอยนิ้วมือได้ ความมันอะไรพวกนี้ได้พอประมาณเลยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีรอยนิ้วนิดเดียวฝาหลังก็จะไม่ติดรอยนิ้วมือแล้วก็เป็นเลนส์กล้องหลังแบบใหม่ คล้ายๆรุ่นพี่คล้ายๆหัวเว่ยก็มีการสกรีนตรงนี้เป็น Honor แต่ไม่ได้เหลือบเมาๆนะจะเป็นแบบสีเงินเงินทองทองเหลือบๆนิดๆก็จะมีตัวเซ็นเซอร์กล้องเขียนมาตรงนี้แล้วก็นู่นนั่นนู่นนี่งุ้งงักงุ้งงิกตัวเครื่องเนี่ยเวลาเราจับถือเนี่ยมันจะไม่รู้สึกแตกต่าง แต่พอเราจับกันจริงๆนะแบบหลับตาจับเราจะรู้สึกว่า 200 เนี่ยมันจะหนักกว่านิดนึงแต่คำว่านิดนึงของมันเนี่ยน้ำหนักมันเนี่ยตัว 200 อยู่ที่ 187 200 Pro อยู่ที่ 199 เอาจริงๆ 13 กรัมเนี่ยมันน้อยมากแทบไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าเขา weight balance เครื่องมันได้ดีมากนะ Honor เนี่ยเขาทำ weight balance เครื่องมาได้ดีมันเลยรู้สึกว่าพอจับตัว 200 Pro ก็ไม่ได้หนักมากเท่านะเท่าไหร่พอมาจับตัว 200ทำไมมันเบาจังแล้วมันก็บางมากด้วยนะครับตัว 200 เนี่ยบางเพียง 7.7 มิล 200 Pro 8.2 ซึ่งมันห่างกันแค่นิดเดียวจะเป็นเรื่องของพวกเลนส์กล้องเลนส์อะไรพวกนี้ด้วย ก็จะมีงานประกอบที่ต่างกันนะของในกล่องก็เนี่ยปุ๊บปั๊บมีเข็มจิ้มซิมมีเคสมาให้ แล้วก็มีอะแดปเตอร์แต่ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ที่เสียบเป็น AU นะ100 วัตต์ให้ทั้งคู่แล้วก็สายชาร์จทั้งคู่ติดฟิล์มมาให้แล้วก็มีประมาณนี้ ผมให้ดูขอบเครื่องก่อน ตัวขอบเครื่องของตัว 200 เนี่ยตัวที่เป็นสีเขียวเนี่ยจะมีความหนากว่าเห็นไหมแต่ว่ามันจะขนานกันหมดเลยนะมันจะหนาเท่านี้แต่ว่าถ้าเป็นตัว 200 Pro เนี่ยเขาจะมีการเว้าตรงแกนกลางนี้เห็นไหมแกนกลางเว้าปุ๊บตรงข้างบนเนี่ยมันจะหนาเลยถ้าเทียบกันเนี่ย200 Pro มันจะหนากว่าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยตัว 200 จะหนากว่า 200 เนี่ยมันจะหนาตลอดแต่ 200 Pro เนี่ยมันจะเว้าเห็นไหมเว้าแล้วก็หนาตัววัสดุเนี่ยน่าจะเป็นตัวโพลีคาร์บอเนตนะเป็นพลาสติกนะครับตัว 200 ธรรมดาแต่ 200 Pro เนี่ยน่าจะเป็นอลูนะไม่แน่ใจนะครับข้อมูลยังไม่มาแต่ข้อดูเนี่ยแข็ง เสียงเหมือนอาลูเลย ก็ถ้าดูความหรูหราขอบเครื่องเนี่ยตัว 200 Pro มันจะดูหรูหรากว่า ข้างบนเนี่ยจะเป็น IR นะ สั่งเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะ แล้วก็ลำโพง 2 ตัวอยู่ข้างบนนี้ ตัวจอของ 200 เนี่ยมันจะมีความโค้งมากกว่า เพราะว่าตัว layer ที่เขาแบ่งเนี่ยมันก็จะแบบให้ความโค้งของจอมากกว่า จริงๆมีเท่ากันแหละ แต่ว่าตัวขอบเครื่องมันปิดหมดละ มันก็เลยดูว่าตัว 200 Pro เนี่ยมันโค้งน้อยกว่าด้านบน แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเอียงมาด้านข้างเท่ากัน มันโค้งแบบพอๆกันเลยอ่ะ 200 Pro น่าจะโค้งมันหน่อยนึงนะ เพราะว่าดูจากขอบดำเห็นไหมว่า 200 เนี่ยมันโค้งนิดเดียวนะครับ จริงๆมันไม่ได้ซีเรียสนะ ก็พอๆกัน แล้วก็หน้าจอสว่างมากๆเลยอ่ะเขาบอกว่าสว่างสูงสุดใน 4,000 nit เลยนะโหสว่างมากเลย ตัวนี้สว่างจริงสว่างจัง ซึ่งมันมีความสว่างเท่ากันนะ หน้าจอตัวนี้เป็น 6.7 ตัว 200 Pro เป็น 6.78 ความสว่างอ่ะเป็น HDR แบบ 4,000 nit เลย แล้วก็มี Certificate หน้าจอเยอะมากๆ Risk Free TUV Rheinland เรียงเป็นตับเลยอะแบบ soft ดวงตาอะไรพวกนี้คือ Honor คือแบรนด์ top ๆอยู่แล้ว เรื่องการ soft ดวงตาต่างๆ นานานะครับ ซึ่งจุดเด่นที่มันโหดมากๆ คือมันเล่นเกมได้นานๆเลยผมเอาเครื่องนี้ไปเล่นเกมแบบแบต100ลดลงมาถึงศูนย์ประจำเลย แล้วไม่มีกระตุกเกี่ยวกับ network เลย แล้วที่สำคัญนะ เวลาเรานอนตอนมืดอะแล้วแสงในห้องมันมืดสนิทอะตัวนี้มัน dim แสงได้ต่ำมาก แล้วมันไม่มีความแสบตา คือบางตัวอย่างตัว top ๆนะ Xiaomi 14 Ultra 24 Ultra พวก iPhone พวกเนี้ยคือหรี่แสงต่ำสุดอะมันก็จะกระทบดวงตา คือจอที่ดีมันก็คือจอที่สามารถหรี่แสงได้ต่ำแต่เรายังเห็นคอนเทนต์อยู่อะบางตัวเนี่ยพอหรี่แสงต่ำปุ๊บมันจะมองไม่ค่อยเห็นคอนเทนต์เนาะเพราะว่าถ้าเราเปิดอีกนิดนึงเนี่ยมันจะแสบตา แต่ Honor มันหรี่ได้ต่ำมากเลยต่ำแบบไม่ต้องโหลดแอปอะไรเลย แล้วมันต่ำจริงๆ ต่ำแล้วตัวจอที่มันจะกระแทกกับพริบตา มันน้อยมากจริงๆครับ คือจอเนี้ยเขาเคลมมา PWM dimming นะครับ 3,800 กว่าๆเขาให้จอที่แบบโคตรดีมาเลยนะครับ คือสีสันก็ดีเป็นขอบเขต P3 แล้วก็รองรับคอนเทนต์พวก HDR พวกนี้ที่สำคัญนะจอมันเนี่ยเวลาคุณเข้าโหมดดูรูปภาพอ่ะคุณจะเห็นว่าตัว S24 Ultra เนี่ยมันจะมีโหมดการดูภาพแบบ HDR มา หรือในตัวท็อปๆตัวใหม่ๆเนาะตัวนี้มันก็สามารถที่จะตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับแล้วจอเนี่ยมันให้มาตั้งแต่ราคา 14,000 เลย 14,990 เนี่ยคุณมีการแสดงผลรูปภาพแบบ HDR ได้ ซึ่งจริงๆในแบรนด์อินเตอร์เนี่ยมันไม่สามารถดูภาพแบบ HDR ได้นะภาพแบบ HDR เวลาเราไปถ่ายมาเนี่ยมันจะเห็นขอบเขตของแสงอ่ะมันจะเห็นมิติมากขึ้นไฮไลท์เงาที่มันจะเพิ่มขึ้นในแต่ละรูปเนี่ยมันจะมีเพิ่มมากขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะถ่ายรูปที่มันมีแสงจ้าๆแสงเงี้ยมาเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดเจนแล้วมันเป็นจอที่ดูได้ค่อนข้างดีนะผมเทียบกับตัวท็อปๆคือมันจอว่ามันดีมากอย่างนี้ดีกว่าตัว 200 เนี่ยเขาไม่มีกล้อง depth มาให้เห็นไหมมันก็จะไม่มีตัวเกาะแบบนี้ตัว 200 Pro มีกล้อง depth 2 ล้านมาให้ ซึ่งเอาไปลองถ่ายมาแล้วพอๆกันเลย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็น Type C รองรับ 100 วัตต์แล้วก็ตัวใส่ซิมแล้วก็ลำโพงเหมือนกันใส่ได้แบบ2 นาโนซิมทั้งคู่เลย เพิ่ม micro SD card ไม่ได้นะ ฟีเจอร์นอกจากนั้นครับสแกนนิ้วบนหน้าจออ้าวซอฟต์แวร์อัปเดตติดตั้งโอเคเดี๋ยวค่อยติดตั้งนะครับก็มีสแกนนิ้วบนหน้าจอทั้ง 2 รุ่นเลยชิปเซ็ต200 เนี่ยจะเป็น Snap 7 Gen 3 4 นาโนเมตรแล้วก็ 200 Pro จะเป็น 8S Gen 3 แบบ 4 นาโนเมตร ตัวแรม 200 จะเริ่มต้นที่ 8 256 12 256 แล้วก็ 12 512 ตัว 12 Pro เนี่ย 12 512 กล้องหน้าความละเอียดเท่ากัน 50 ล้านพิกเซล มุมกว้างแล้วก็ f 2.1 แต่ตัวนี้จะมีเลนส์ depth เป็น f 2.4 อัดวิดีโอได้ 4K 30 แล้วก็กันสั่นแบบใช้ gyroscope ในการกันสั่นนั่นก็คือซอฟต์แวร์นั่นแหละ แล้วก็กล้องหลังตัว 200 เนี่ยจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล f 1.95 เซนเซอร์ใหญ่1ส่วน 1.56 นิ้ว ก็ถือว่าใหญ่เหมือนตัวท็อป S23 ปีที่แล้วอ่ะก็ถ่ายได้มีมิติเหมือนกัน แล้วก็ telephoto 50 ล้านพิกเซล f 2.4 ตัวนี้จะเป็น 2.5x แบบ optical เนาะแล้วก็ซูมได้ถึง 50 นะ แล้วก็ ultra wide 12 ล้านพิกเซล 2.2 112 องศา มี auto focus โฟกัสใกล้ 2.5 เซนจะเหมือนกับ 200 Pro เลย เลนส์ tele ก็จะเหมือนกันจะแตกต่างกันที่เลนส์หลัก 2 ตัวนี้ มีความแตกต่างกันอย่างเดียวคือเลนส์หลักตัว 200 Pro จะเป็น 50 ล้านพิกเซล 1.9 เซนเซอร์1ส่วน 1.3 นิ้ว ก็คือใหญ่มาก ใหญ่เท่า S24 Ultra แล้วถ่ายรูปได้โคตรดี เก็บ HDR มาดีมาก แล้วก็สามารถถ่าย 4K ได้ 60 เฟรม แต่ว่าถ้าใช้ 4K แบบ 30เนี่ยจะใช้ได้ทุกเลนส์เดี๋ยวเรามาดูโหมดกล้องกัน ภาพถ่ายบุคคลเนี่ยคือทีเด็ดเลย เพราะว่าตัว 200 ธรรมดาเนี่ยเขาให้ Harcourt มาด้วยนะ 3 โทนเหมือนกัน อันนี้โทนแบบสีเข้ม สีสันสดใส อันนี้โทนแบบคล้ายๆตัว Authentic ของ Leica คือเขาจะแบบมี contrast ที่สวย แล้วก็จะออกแนวแบบว่าแฟชั่นอะแบบเหมือนปกแฟชั่น แล้วก็แบบขาวดำที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของเขาเลยนี่เลย3โหมดเทพเลย ถ้าเกิดว่าอยากถ่ายอาหารถ่ายอะไรด้วยเนี่ยคุณใช้แบบสีสันสดใส มันจะถ่ายสิ่งของถ่ายอะไรได้ง่ายมากเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายนาฬิกานี่แล้วกัน เนี่ยมันจับติดง่ายๆนะ มันจะไม่เหมือน gen ที่แบบมีเลนส์ tele เนี่ยถ่ายสิ่งของไม่ได้ อย่างบางตัวเนี่ย iPhone เนี่ยถ่ายสิ่งของยากกว่าจะเข้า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 ออกกว่าจะถ่ายได้อะไรเงี้ย อันนี้ถ่ายได้หมด ถ่ายกับข้าว ถ่ายอาหารบนโต๊ะ ถ่ายสินค้าอะไรพวกเนี้ย แล้วก็คมชัดมากเนี่ย เห็นยันเม็ดพิกเซลอันนี้แค่ตัวรุ่น 200 นะ เนี่ยเม็ดพิกเซลของจอ คือมันคมจริงนะครับ แล้วมันก็สามารถที่จะถ่ายแบบ 2.5 ได้ และไอ้ 2.5 เนี่ยผมลองไปถ่ายมาในเวลาแสงน้อยเนี่ย โอ้โห ถ่ายได้สวยด้วย คือจริง ๆ แล้วผมไม่คิดว่าเลนส์ tele มันจะถ่ายสว่างเนาะ แต่ผมไปเดินเซ็นทรัลวิลเลจในรีวิวอ่ะ ผมถ่ายเลนส์ tele 2.5x ยังสว่างอ่ะ ที่สำคัญจุดเด่นที่นอกเหนือจากนั้นก็คือโหมด Beauty อ่ะ โหมด Beauty ของเขาเนี่ยเขาจะปรับ default มาให้ประมาณ 30 แต่ผมปรับลงมาถึง 20 แบบนี้ คือไม่อยากให้มันเนียนมาก แต่คือปรับ 30 เนี่ยหน้าก็เนียนเนียนแบบไม่หลอกนะ เนียนแบบเกลี่ยผิวเหมือนกับเราทำ retouch ในคอมเลยอะซึ่งอันนี้มันจบหลังกล้องได้เลยครับ แล้วก็เนี่ยใบหน้าสว่างขึ้นกระชับโทนแบบไหนเนี่ยโทนร้อนโทนเย็นคุณก็ปรับได้นะ แล้วก็คุณจะปรับการตกแต่งหน้าวาดเส้นโค้ง big eye จมูกเล็กศีรษะเล็ก ซึ่งอันเนี้ยมัน process ขั้นตอนเดียวเลยคือถ่าย portrait ทำหน้าเนียนมาให้ แล้วก็ใส่ lighting ใส่ retouch มาให้หมดเลยคือมันโคตรคุ้มเลยนะตัวเนี้ยปกติเนี่ย Honor จะออกมาเนี่ยผมก็จะติว่าเฮ้ย ultra wide มันใช้ไม่ได้บ้าง หรือว่าซอฟต์แวร์มันไม่สมบูรณ์ในเวลาเราถ่ายมา Honor มันจะถ่ายแบบว่าบางทีติด under บ้างแต่ว่าพอมันเป็นตัวเนี้ยมันทำกล้องมากลมกล่อมกว่าตัวก่อนๆอ่ะมันทำซอฟต์แวร์แบบดีมาตั้งแต่ต้นเลย แล้วผมรู้สึกว่าเออเนี่ยผมขายให้เขาได้เรื่องกล้อง ผมมันจะชอบไปอัปเดตในเพจนะเรื่องกล้องเรื่องอะไรต่างๆนานาอย่าง S24 เนี่ยมันยังถ่ายไม่ดีผมก็จะไปอัพในเพจก็ติดตามเพจครูแซบเพจ JONGRAK เอาไว้ด้วยนะครับบางทีเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปมาหรือว่าไม่ได้ทำข้อความมาแก้ไขว่ามันยังถ่ายไม่ดีไปติดตามในเพจผมจะบอกหมดเลยว่า Magic 6 Pro เนี่ยยังไม่โอเคผมก็จะบอกไปในเพจในอะไรเงี้ยนะครับก็ไปติดตามได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ากล้องเนี่ยผมให้ 10 เต็ม 10 เรื่อง Harcourt เนี่ยเต็มเลยนะครับนอกนั้นก็อยู่ที่คนชอบโทนหรือไม่ชอบโทนเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เน้นขาวใสมาก แต่ว่าโหมดที่มันเจ๋งๆก็จะมีการปรับแต่งอัตโนมัติอย่างที่ผมเคยทำไปรีวิวเนี่ยจะกดปรับแต่งอัตโนมัติเนี่ย beauty ปุ๊บแล้วคุณกดทันทีปุ๊บมันก็จะขาวสว่างใสขึ้นเลยเห็นไหมแต่ผมชอบ Honor อย่างหนึ่งเวลาเขาเกลี่ยเนียนพวกสีผิวพวกนี้เขาเกลี่ยเนียนมันจะไม่ over จนเกินไปมันจะไม่ได้หลอกแบบ beauty จ๋าแบบไม่ใช่ถึงขนาดที่แบบว่าตื่นมาไม่แต่งหน้าแล้วถ่ายให้สวยได้ไม่ได้ขนาดนั้นมันยังคงความเป็นจริงแล้วยังคงความสวยงามผมว่า Honor คิดถูกมากที่ไป co กับสตูดิโอก็เลยให้ ช่างภาพช่างไฟให้วิศวกรจัดมาเลยว่าแบบกล้องมันคือกล้องมันดีจริงฮะไม่ตั๋วนะโหมดกล้องก็จะมีการกด AI อะไรพวกนี้ผมก็จะกดเปิดไว้เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดจับความเคลื่อนไหวเวลาเรากระโดดเราอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะถ่ายให้อัตโนมัติซึ่งก็อยู่ที่คนเอาไปใช้ว่าจะเป็นยังไงมาดูวิดีโอวิดีโอเนี่ยผมก็กด AI เอาไว้นะแล้วก็สามารถที่จะปรับได้แบบ60 เฟรมถ้าเกิดว่าคุณไม่กด AI เนี่ยมันจะปรับได้ถึง60 เฟรมแต่ถ้าเกิดคุณปรับ AI เนี่ยมันจะได้แค่30 เฟรมแล้วก็ได้แบบ 4K เลยนะครับเลนส์ Ultra Wide ก็ได้ 4K ที่สำคัญนะเวลาเราถ่ายปุ๊บใช่ป่ะเราสลับเลนส์ได้เป็นไงก็ทำได้ดีนะผมว่าทำได้เร็วๆเท่าตัวท็อปแต่เห็นไหมว่าตัว200เนี่ยมันจะสลับช้ากว่า1 2ปึ๊บ เห็นไหม200 มันจะสลับช้ากว่า เพราะว่าตัวประมวลผลอะไรเนี่ย200 Pro มันจะเร็วกว่ากึกหนึ่งอ่ะ ถามว่าไอ้นี่มันสลับเร็วไหมถ้าเทียบกับ Samsung พวก A55 นะ ผมว่าพอๆกัน ถ้ามีโหมดเพิ่มเติม ก็จะมีโหมดมือโปร ปรับอะไรได้บ้าง ISO ปรับได้ถึง 6,400 ก็ถือว่าเยอะนะ Speed Shutter เนี่ย 30 6,400 โอเค Slow Mo ทั้ง 2 รุ่นเนี่ย ตัว 200 จะได้ slow แบบ Full HD แบบ 120 เฟรม ตัว 200 Pro จะได้ Full HD แบบ 240 เฟรม ก็ slow เยอะกว่า Solo Cut นี่ก็คือโหมดที่จะแบบถ่ายแนวตั้งแนวนอนแล้วจะได้แนวตั้งด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะ track มาให้ มีโหมดวิดีโอกลางคืนด้วยนะในตัว 200 Pro ตัว 200 ธรรมดาไม่มี แต่ก็จะเป็น 24 เฟรม ก็จะต้องทำ speed shutter ให้ต่ำเพื่อจะได้แสงที่เพิ่มมากขึ้น อ่ะ super macro super macro เนี่ยมันใช้ได้ทั้งเลนส์ ultra wide ด้วยนะ แล้วก็มันจะสามารถที่จะแบบใช้ 2x เลนส์หลักแล้วถ่ายใกล้ๆอ่ะโอ้โหมันใกล้เกินอ่ะ ถ้าเป็น ultra wide มันก็จะไม่ได้แบบสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ 2x ถ่ายเนี่ยถ่ายวงจร แต่มันก็สั่นๆหน่อยนะ ใช้ 2x ถ่าย ชัดไหมก็พอประมาณนะครับ ยังไม่ได้แบบว่า macro โหดมาก ต้องมือนิ่งๆจริงๆนะ หลายวิดีโอเนี่ยก็จะได้ถ่ายแบบ Full HD 30 เท่านั้น ก็มันจะต้องใช้กล้องวิดีโอ 2 อันนะครับ ก็สามารถปรับได้ นี่มีเหมือนกัน ปรับเป็นช่องเล็กๆ สลับได้เนี่ยเลื่อนได้นะครับว่าจะให้ช่องอยู่ไหนอะไรเงี้ยเราก็จะถ่ายมาเป็นแบบหน้าหลังเลย เสียงอัดได้ดีนะรุ่นนี้กล้องหน้าโหมดภาพถ่ายบุคคลก็สามารถปรับได้แบบนี้หน้าเดียวหน้าสัดส่วนสว่างคือถ่ายดีนะกล้องหน้าถ่ายดีเลยแหละแต่ว่ามันจะคนละโทนหน่อยนะแต่ผมว่าให้เลนส์ depth 2ล้านมามันเบลอไม่ค่อยเนียนนะแต่จริงๆแล้วถ้าไม่ได้ถ่ายแบบซีเรียสจริงจังไม่ต้องตัดอะไรผมเลยมากผมว่ากล้องหน้าเขาชัดพอสมควรเลยนะของ Honor เนี่ยแล้วก็ทำ HDR มาได้ค่อนข้างดีถ่ายย้อนแสงแบบเนี้ยมันก็จะทำ HDR ทั้ง 2 ตัวเลยเนี่ยเห็นไหมเก็บ HDR แสงข้างนอกได้เนี่ยสวยนะใช้ได้เลยนะครับให้มันเหมือน inter-brand เหมือนซัมซุงเลยถ่ายพวกนี้จะเก็บ HDR แล้วประมวลผลเร็วด้วยผมจะนับ1ถึง10นะครับ3 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ดูทั้ง 2 รุ่นนะว่ารูปภาพเนี่ยจะห่างกันแค่ไหน ความเร็วเนี่ยพอๆกันเลยนะ 40 41 42 คือถ้าคุณซื้อตัวนี้ก็คุณได้ความสามารถถ่ายเร็วเหมือนกันนะคือมันเก็บ snap ได้เร็วนะครับ ความเทพอีกอย่างหนึ่งไอ้โหมดภาพถ่ายบุคคลน่ะผมไปถ่ายเทียบกับ Xiaomi 14 Ultra มา มันจับหน้าคนได้โคตรไกลเลยนะไอ้ตัว 200 Pro อ่ะคือมันจับได้ไกลได้ไงอ่ะถ่ายคนไกลๆยังเห็นอ่ะแล้วมันประมวลผลได้ แต่ตัว 14 Ultra ของผมที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจับคนไกลๆอ่ะมันประมวลผลไม่ได้ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้โทน Harcourt แบบถ่ายไกลๆอ่ะมันจับเป็นหน้าคนขึ้นเลยขนาดพี่คนนั้นอ่ะเขายังหันหลังนะมันยังจับหน้าเขาติดอ่ะคือหันข้างๆยังจับติดเหมือนกล้องโซนี่เลยอ่ะมี AI ในการโฟกัสช่วยเนี่ยรูปเนี้ยจับได้ไกลมากเลยต่อไปเดี๋ยวผมจะ test ลำโพงให้ฟังนะครับว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้มันก็จะมีการเร่ง boost เสียงแบบ 200% เห็นไหม พอเราลดลงมานิดนึง มันก็จะไม่ดังมากแต่ถ้าเราสุดปุ๊บมันจะ boost เลย โอ้โห เดี๋ยวฟังอันนี้ก่อนนะ
I need you to listen in the sky. I need you to listen.
ผมว่าฟังแบบ 200 เนี่ยเหมาะสำหรับการแบบฟังคลิปที่แบบในสถานการณ์ที่ environment หรือสิ่งแวดล้อมมันดังจริงๆ แล้วเปิดสู้กับมันอ่ะไม่มีหูฟังอะไรพวกนี้แต่ผมว่าพอเราเปิด 200 เนี่ยเสียงเบสเนี่ยมัน drop คือมันโดนตัดเบสลงแล้วมันก็จะเพิ่มความแหลมขึ้นแล้วมันแสบหูผมนะถ้าเมื่อกี้ฟังแบบเสียงคนร้องเสียงแหลมๆเนี่ยมันแสบหูนะผมว่าประมาณแบบ 80% โอ้โห ดีกว่าเยอะสรุปให้ 200 Pro เวลาเราฟังเสียงเบสที่มันมีเพลงเบสอ่ะมันจะมีเสียงกลางเสียงตึบๆที่ดีกว่าตัว 200 ธรรมดาประมาณสัก 10-15% เลยแต่เสียงแหลมเนี่ยพอกัน คือเสียงมันมีมิติกว่าอ่ะฟังจากไมค์นะอันนี้เอาแบบ test ง่ายๆเลยนะไม่ได้ใช้เครื่องนะเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวเอาจาก 200 ก่อน
The ground shakes. How much can I take? The ground shakes.
นะมันจะแน่นๆกว่า
How much can I take? My mind will break. My mind will break.
แต่นี้ก็ดีนะ
Will it break? Will it break? Can I take?
อุ้ยมันก็ดีเหมือนกันอะ เนี่ยมันจะตึบกว่า ผมให้นะ 70% ของ Honor Magic 6 Pro ถือว่าดีละแต่ Magic 6 Pro คือมิติเสียงมันตึบมากอะแบบผมว่า Magic 6 Pro คือมันลำโพงแบบโคตรดีแล้ว ถ้าไม่นับรวมมือถือ gaming อะแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมชอบ Magic 6 Pro การเชื่อมต่อก็ Bluetooth 5.3 มี aptX Adaptive นะมาใช้ Snapdragon ก็ได้เปรียบเรื่องการฟังแบบบีบอัดข้อมูลน้อยอะไรพวกนี้ตัว 200 Pro เนี่ยจะได้ Wireless Charge แบบ 66 วัตต์ ราคาเท่านี้กล้องเทพแถมชาร์จ Wireless อีก66 วัตต์เขาบอกว่าใช้ reverse ได้อีก 5 วัตต์เหรอเฮ้ยฟีเจอร์ตัวท็อปมาด้วยนะครับ Wireless Charge เนี่ยหูฟังชาร์จได้หมดอู้ให้มาครบเลยเนี่ยแล้วเขาบอกว่ามันได้ IP 65เลยนะคือกันพวกกระเซ็นน้ำกระเซ็นฝุ่นอย่างเงี้ยถ้าในเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นขายทั่วโลกนะแต่ถ้าเวอร์ชัน China เนี่ยขายที่จีนจะเป็น IP 55 ก็ลดลงมาหน่อยค่อนข้างครบเลยนะแล้วของแถมก็เนี่ยมันก็คุ้มหมดแล้วอะไม่รู้จะคุ้มยังไงอะรุ่นนี้ผมว่ามันคุ้มสุดๆเลยผมเรียกว่ามันแทบจะเป็น flagship อะมันแค่แบบโหมดบางโหมดมันไม่มีแบบพวกแบบ USB ที่เป็น 3 กว่าเงี้ยมันจะเป็นตัวท็อปไปเนาะหรือแม้กระทั่งพวกดาวเทียมที่ตัว Magic V2 เงี้ยมันก็จะจับเห็นดาวเทียมได้เยอะกว่าแต่นี้มันใช้งานได้แล้วอะจอก็ระดับท็อปนะแบตเตอรี่ก็จะเป็นซิลิคอนคาร์บอนแบตเตอรี่ที่ Honor คิดขึ้นมานะน่าจะเป็น generation ที่ 1 นะครับตอนนี้ Honor เนี่ยจะเป็น generation ที่ 2 ละจะอัดแน่นโมเลกุลอะไรเยอะขึ้นนะครับโอ้เยอะมากผมไปดูโรงงานเขาแล้วเขาก็อธิบายเกี่ยวกับการทำแบตซิลิคอนเขาว่ามันทำยังไงอะไรเงี้ยเอาง่ายๆนะผมว่ารุ่นนี้น่าจะขายดีมากเป็นรุ่นที่ซอฟต์แวร์มาแรกๆค่อนข้างกลมกล่อมอันนี้ผมต้องบอกกันนะเครื่องที่ผมได้เนี่ยมันถ่ายรูปแล้วมันสวยแล้วถ่ายวิดีโอ ดีมาก ไม่คิดว่า Honor จะถ่ายวิดีโอดีขนาดนี้ คือผมไม่อยากจะพูดเกินไปอะแต่มันถ่ายวิดีโอดีจริงนะครับ แต่ว่า ultra wide มันก็จะพอได้ใน rate ของมันนะครับ มันอาจจะแบบสู้ top ไม่ได้ มันก็จะมีบางอย่างนะที่มันสู้ไม่ได้ นู่นนี่นั่นนะครับ วัสดุในการใช้อย่างเงี้ยที่มันเป็นอลูมิเนียมเนี่ยผมทำกระแทกนิดเดียวเนี่ยเป็นรอยนะ แต่มันก็ไม่มีผลกระทบอะไรนะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Honor 200 และ 200 Pro นะครับ ไปดูรีวิวได้ นี่เป็นรีวิวแบบน่าจะเป็นพรีวิวกับรีวิว part ที่ 1 แหละ ผมบอกเลยว่าไป co มากับฮาคอร์ดนี่คือโหดจริงนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพถ่ายขาวดำกันอีกทีนะสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ